สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ล้วนอยู่ในหลังสวนเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ล้วนสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งดอกกุหลาบ อยู่หลังสวนล้วนจ้าเพื่อนๆนี่เด้อจ้า ดอกกุหลาบเป็น พุ่มเนาะจ้าเนาะเป็นพุ่มเป็นพวงเลยจ้าเพื่อนๆจ้าสีแดงสดใสงามๆเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า พวงหนึ่งมันก็สิมีหลายดอกนะจ้าเพื่อนๆนี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้า จ้าเพื่อนๆนี่แหละจ้าดอกกุหลาบเนาะดอกกุหลาบสีแดงงามงามจ้ะ สีแดงสดใสนะจ้ะเพื่อนๆจ้านี่จ้ะ เพื่อนๆสีแดงงามนะจ้ะ แดงแป๊ดๆดีนะจ้ะเพื่อนๆจ้า ดอกก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ <coughs> แต่มันสิเป็นพวงนะจ้ะ สีมันก็สีแดงงามเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะล้วนก็ ปลูกไว้หลายปีแล้วเด้อจ้ะมันสิเป็นชนิดเครือเนาะจ้ะ มันจะเป็นดอกกุหลาบดอกกุหลาบชนิดเป็นเครือนะจ๊ะเพื่อนๆ สมัยตอนล้วนปลูกโอ้ยล้วนปลูกมาเป็น10ปีแล้วเด้อจ้ะดอกกุหลาบต้นนี้จ้ะแต่พอดีต้นไผ่มัน หนอมาหลายนะจ๊ะมันก็เลยให้ ดอกกุหลาบบ่ค่อยเป็นพวงใหญ่พวงใหญ่พุ่มใหญ่เนาะจ้ะเนาะ หลายปีที่แล้วนี่ใหญ่พวงอู้เต็มไปหมดนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆจ้า แต่ตอนนี้นี่ คือว่าแหละจ้ะต้นไผ่มันใหญ่ขึ้นมันก็เลยงำเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้าพวงนี้เด้อจ้ะนี่ถ้ามันดอกออกมานี่เนาะจ้ะเพื่อนเห็นบ่จ้ะนะ มันกระจุ่มเนาะเป็นกระจุ่มกระจุ่มอยู่ แต่ถ้าว่าออกดอกบานเต็มนี่เด้อเพื่อนๆจ้า มันสิแดงงามเนาะจ้ะเนาะนี่นี่จ้ะนี่มันกระจุ่มเนาะจ้ะ มันก็ มีหลายพวงอยู่จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็นพวงน้อยพวงใหญ่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆมาชมความงามของ ดอก กุหลาบสีแดงหลังสวนล้วนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เป็นอย่างสีได้จ้ะเพื่อนๆจ้า อยู่ไกลต้นไผ่เนาะนี่มันก็ออกมาทางผีน้ำเนาะ จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวล้วนสิพาเบิ่งทางใต้นี่ นี่ใต้นี่ก็มีเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆ ปกติมันจะเป็นเครือเด้จ้ะเป็นเครือ คันว่า บ่มีต้นไผ่บ้างเนาะมันก็สิเป็นเครือยาวไปเรื่อยๆนะจ้ะเพื่อนๆยาวไปพุ่น สูงๆพุ่นก็มีได้จ้ะเพื่อนๆพุ่นพุ่นจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่พุ่นพุ่นทั้งพุ่นจ้ะเพื่อนๆจ้าแต่พอดีล้วนก็ชอบต้นไผ่นำเนาะ ล้วนก็เลยบ่เป็นหยังจ้ะก็ มันก็ยังว่ามีให้มีดอกให้เบิ่งเนี่ยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็เลยล้วนก็บ่ตัดต้นไผ่ทิ้งได้จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าต้นไผ่ในเมืองหนาวนี่มันสิดีอย่างหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าเพราะว่าหยัง มันสิบ่ใบบ่สิบ่หล่นนะจ้ะเนาะมันใบมันหล่นอยู่จ้ะแต่ว่ามันก็สิมีใบตลอดเนาะแต่ต้นไม้เมืองหนาวนี่บางต้นนี่ มันสิมีใบเฉพาะฤดู ร้อนจ้ะกับฤดูที่ว่าอากาศบ่หนาวนะจ้ะตอนฤดูหนาวมันก็สิตายนะจ้ะต้นไม้บางต้นเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะอันนี้ก็นี่แหละจ้ะล้วนก็ พาเพื่อนๆมาเบิ่งดอกกุหลาบเนาะ จ้ะ คลิปนี้ Luan ก็บ่ได้มีหยังปานใดดอกจ้ะเพื่อนๆจ้าก็คือว่าพาเพื่อนๆมาเบิ่งดอกกุหลาบหลังสวน Luan นะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เนาะงามๆนะจ้ะเพื่อนๆพูนจ้ะทั้งพุ่นก็มีพุ่นมันเมืองบังต้นไผ่ทั้งพุ่นนะจ้ะเพื่อนๆจ้า พูนพุ่นจ้ะมันก็ หลายดอกอยู่แล้วนะจ้ะเพื่อนๆพูนพุ่นทั้งพุ่นนะจ้ะ ดอกก็ แต่ Luan ก็มักเนาะมันสีแดงแป๊ดนะจ๊ะสีแดงแป๊ดงามเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ แดดมันก็สิบดๆแน่มีแดดแน่บดแน่เนาะจ้ะเพื่อนๆ มันก็เลยว่าให้วิดีโอออกมาเป็นแบบว่าครึมๆแน่จ้ะนี่จ้ะช่วงนี้แดดมันบดนะจ้ะ มันก็เลยให้เป็นสีแบบออกมาบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยสีบ่ค่อยไอ้เขาเอิ้นหยังบ่ค่อยสว่างไสวนะจ้ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆจ้า คลิปชมสวนดอกกุหลาบมื้อนี้ก็ Luan ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า Luan ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเพื่อนๆทุกๆคนที่มารับชมคลิปของ Luan นะจ้ะเนาะก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม Luan แหน่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า Luan ก็สิพาคลิปดีๆหรือว่า <laughs> ต้นไม้ต่างๆชนิดแล้วแต่เนาะจ้าเนาะ Luan ก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมรับเบิ่งอีกเด้อจ้าขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย